โอ้ยแม่นหยังบาดนี่พี่น้องนะ อันอัน บ่ได้เอาฉันเดินทุกวันนะแต่ฉันทำไมมองไม่เห็นวะดอกนี้นะจนว่า มันใหญ่เลยปกติมันใส่เวลาสองสามมื้อมันได้ค่อยบานน่ะ เออแต่ว่าอันนี้ข่อยคือบ่เห็นแสดงว่าเห็ดโปรดฉันด้วยนี่ อืม ฉันไม่ได้เอาอันนั่นมา ทำไงดีล่ะจะต้องกลับไปเอาไอ้นั่นก่อน นี่ เป็นหยังวะ พ่อใหญ่บอกว่าไงเป็นหยังบ่ โอ้โอ้ฉันสิได้กลับไปเอานั่นก่อนเด้อ จะได้กลับไปเอาไอ้มีด ก็มันก็เก็บไม่ได้สิเพราะมันต้องเฉือนเอาอะนะ อืม อย่าบอกได้ว่าดอกหนึ่งนะ <laughs> ข่อยสิซอกตายข่อยเพิ่งจะมา เออเอาเอาเอา ว้าย <laughs> อีหลีบาน ซอกตายแบบนี้ละแม่มนี่ เอ้า ก็จังเมื่อวาน เมื่อก่อนนี่ข่อยมาบ่แม่นเมื่อวาน ข่อยคือบ่เห็นซั่นเด้ อ้าวบ่ได้เอามีดมานำมาอ้าย เฮาก็บ่อยากเอาเบิดง่างมันอ้าว อืม หญ้าอันห้านี่ หญ้าบังหารนี่ อืม ข่อยบ่ได้เอานั่นมานำ เซ็งเลยว่าบ่ได้เอามีดมา มันต้องเอามีดมาตัดพี่น้อง หรือว่าดึงเอาแม่มันหลุดบ่วะ ก็เสียดายเอาเบิดเหงามันโผดแล้วเถอะแม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวต้องกลับไปเอามีดก่อนนะโอ๊ย เสียเที่ยวเถอะเนาะ เอาเอาเอาเห็ดอีหยังนั่นนี่ เห็ดอีหยังเห็ดโอนโอนอีหยังนั่นบ่โอนแมนอีหยังนั่นบ่ว่า ว้ายเห็ดอีหยังอีกแล้วเนาะบัด แม่นอยู่บ่พี่น้องอันนี้ เฮ้ยแม่นอยู่เด่นหรือจังใด อืมเห็ดอีหยังนั่นนี่พี่น้องอืม เทียบไปเอ็มหูเอา นี่แม่ อืม เห็ดอีหยังล่ะมันเป็นตาแซ่บแท้ เฮ้ย เห็นหยังก็เป็นตาแซ่บเบิดละข่อยเห็นเห็ดนี่แม่ คนชอบกินเห็ดเนาะ โอ้เฮ็ดจังได โอ๊ย เอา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 ค่อยเสียบค่อยเบิกค่อยเนา นั่น แมงมุมอืม มันกัดข่อยเด้ ข่อยยังบ่เต็มบาทที่สิมากัดข่อยยังป่วงกว่าเก่าเด้ อืมว่ามันดอกเห็ดอีหยังวะ เฮ็ดให้ชะงนชนเฉเลย <laughs> ไม่ไหวแล้ว ต้องได้กลับไปเอาอันนั่นก่อน โอ้ย มันคือไก่เถอะล่ะพี่น้องอ๋อ พุ่นน่ะเฮียนข่อยอยู่ เฮียนข่อยอยู่ระหว่างกลางไร่หั่นนะ แล้วทำไง อืม มันอันดอกอันนั้นก็มีดอกเดียวนึงเนาะ เอาซะเถอะเออ ข่อยข้านย่างมาอีกเด้อข่อยขอเอาเจ้าซะเถอะ เออ คนน่ะเห็นบ่ล่ะ มันก็กินได้คือเก่าพอข่อยมาก <laughs> มึงแน่ข่อยข่อยคือย่อมเฮ็ดอันนี้เถอะนอนี่ เฮ็ดอีหยังนอนี่ข่อยคืออยากได้แท้โอ้ยฉันน่ะอยากได้เธอจะกลับมาถ่ายรูปเองอีกบ่วะ เฮ็ดหยังเนาะ อืมมันก็มีดอกเดียวให้ข่อยได้รุ่นเนี่ยแหม บ่ให้ได้รุ่นเลยมีดอกเดียวพ่อบ่อยู่ พ่อบ่โอ้ยพ่อบ่พ่อบ่ สรุปแล้วก็คงจะต้อง เอามือไปหยิกเอาดอก อืมมันคือบ่มี เฮาก็ย่างมาอยู่นะ ขนาดจนว่าดอกใหญ่มันเป็นไปได้อยู่บ่ข่อยมาเบิ่งซุมื้อ เออ บ่แม่นสิบ่เว้นมื้อเดียวมันว่าพอสิใหญ่ปานนี้ อือเอาซะเถอะ ฉันอดใจบ่ไหวเด้อ เอ๊บอ้าวเห็นไหม มันอ่อนๆอยู่หักเปาะเลยเห็นบ่ อืม ถ้ามันบ่อ่อนมันดึงบ่ได้เด้นี่หยาบว่ามัน หิวอ่ะ โอ้สิได้แนวกินแซ่บๆเดี๋ยวมาเลี้ยงแกงเห็ด พุ่นน่ะ เห็ดปีกเดียวจะมันค่อยมากคักพี่น้องอืม พุ่นน่ะหอมหวดหวดข่อยว่าอายุข่อยหอมเห็ดมาแตะใสพะนะไอ้ไอ้เห็ดชนิดนี้น่ะ กลิ่นมันแรงมากเด้อพี่น้อง อืม ขนาดอยู่ไอ้ แดนเขาน่ะ กลิ่นมันหอมมาหอดผีเลยหอมฟุ้ง เออหอมฟุ้งมาเลยนะ แล้วเรา คอยกันเลี้ยวหาบานพอเลี้ยวหาแล้วโอ้โห เต็มคอนอาฟะพี่น้องอยู่คลิปฉันนะมีอยู่เด้อ เอออยู่คลิปเก่าฉันน่ะ ประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนะหลาย อืม พุ่นนั่นละปลากระโพดพูดหน้าบ้านข่อยพุ่นน่ะพุ่นน่ะหน้าบ้านข่อยพี่น้องพุ่นน่ะเห็นทางออดหลอด นี่ฝั่งขวาในห้องข่อยตั้งแต่สีเขียวๆเป็นต้นเขามา บ้านนี่ส่วนสิหอดเฮียนข่อยอีกไกล ก็สั่งว่าสิได้ซื้อจักรยานมาขี่อยู่ บอกพ่อใหญ่ว่าซื้อจักรยานให้ข่อยเนี่ยโอ้ อันถ้ามอเตอร์ไซค์มันก็สิเปลียงน้ำมันเนาะเอาจักรยานน่ะข่อยสิปั่นเอาดอก อืม หอมหอมจังเลยจ้ะ หอมหวดหวดเลย อืมหอมดี เดี๋ยว โอ๊ย บ่อยากย่างลุยปานใดเพราะว่า บ่ได้ใส่เกิบมา มีอีกบ่เห็ดชนิดนี้ ฉันชอบ ฉันชอบกินเธอ เดี๋ยวสิกลับไปถ่ายคลิปสั้นอยู่เด้อนี่อันดอกเห็ดดอกนั่นนะ มันงามโพดเดี๋ยวสิไปถ่ายก่อน ย่างไปย่างมาบ่ได้เตรียมพร้อมก็ได้เห็ดมาสองดอกพี่น้องเอ้ยดีคัก เนาะ ดีคักได้เห็ดปีกเหยี่ยวมาสองดอก เห็ดสุดโปรดข่อย จำนี่ข่อยก็มีแห้งเลยพี่น้องแกงแกมกันกับอันเห็ดอย่างอื่น แกงไอ้ผสมกันกับเห็ดไอ้ นางลม เมื่อคืนก็กิน เมื่อเช้าก็กินเห็ดนะ เมื่อเช้านี่กินอ่อมเนื้อบ่อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อกับแกงเห็ด อืมคักหลาย หรือจังสิบ่จังว่าบ่ย่อยกินอือหรือที่จังว่าย่าง จังว่าย่างโอ้พ่อใหญ่นี่เพิ่นเฮ็ดอัน ถนนกว้างมานี่ มันก็เป็นหินคุกหินอีหยังนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเงินเฮ็ดเข้าไปฮอดเรือนพู้นมันไกลพี่น้องไกลบ่แม่น จากนี่ไปฮอดเรือนข่อยเนาะ ไอ้พื้นนี่นะมันมีสองผืนนั่นบ่ที่ดินข่อยพื้นแรกนี่ว่างเปล่าเลยเด้พี่น้องสองฝั่งนี่ ว่างเปล่าพื้นที่สองพุ่นเด้เรือนข่อยพุ่น อยู่พุ่นน่ะ เออ บ่แม่นสิเป็นโลหนึ่งอยู่บ่แต่แต่นี่พี่น้อง บ่ถึงโลดอก ก็เกือบ <laughs> ข่อยว่าไกลเติบอยู่ ข่อยย่างมานี่ จนดากเงิง